ถ้าผู้ชายนอกใจคุณให้ใช้สามสิ่งนี้ดีแน่นอน ถ้าเกิดตอนนี้คู่ของคุณหรือคนที่คุณชอบเริ่มรู้สึกแปลกๆผู้หญิงจะมีเซนส์ใช่ไหมครับอาจจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยผู้ชายจะนอกใจฉันหรือเปล่าวะฉันไม่อยากให้ผู้ชายนอกใจเลยทำยังไงดีผมมีสามวิธีที่คุณทำแล้วมันดูพรีเมียมมันดูอัปเกรดคุณแล้วคุณก็จะทำให้ผู้ชายอ่ะค่อยๆขยับมาหาคุณแล้วก็อาจจะไม่นอกใจแล้วข้อที่หนึ่งก็คือตั้งสติก่อนสตาร์ทครับเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคุณจะต้องพิจารณานี่ใช้คำแบบลึกซึ้งเหลือเกินก็คือตั้งสติก่อนว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับความรักของฉัน ฉันทำผิดอะไรหรือเปล่าทำไมผู้ชายถึงนอกใจ แล้วนอกใจจริงหรือเปล่าอันนี้สำคัญนะครับข้อที่หนึ่งที่ผมบอกก็คือการตั้งสติว่าคุณน่ะต้องไปสืบค้นเพิ่มเติมแล้วแหละว่าสิ่งที่ฉันรู้มาจากใครก็ตามหรือว่าจากที่ฉันแอบดูโทรศัพท์จากที่ฉันเห็นในเอ่อ Facebook ในการคอมเมนต์ต่างๆมันเกิดอะไรขึ้นไปจำไปจดนะครับไปแคปหน้าจอได้ก็แคปมาเลยเขาชอบจริงหรือเปล่าเขามีกิ๊กจริงหรือเปล่าเขานอกใจจริงหรือเปล่าแล้วคนที่เขาชอบคือคนไหนอย่างไรนะครับเวลาไหนคุยอะไรกันถ้าเกิดคุณสามารถสืบค้นได้แล้วก็แคปหน้าจออะไรเก็บไว้ก็ได้นะครับแต่เอ๊ะเอ๊ะมาสู่ข้อที่สองครับเมื่อคุณตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วก็ไม่ใช่สตาร์ทออกตัวล้อฟรีแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เลยเว้ยโวยวายไม่ต้องขนาดนั้นครับผมอยากจะให้คุณใช้แบบพรีเมียมข้อที่สองคือฉัน ยังไม่รู้คุณอาจจะอึดอัดอยากจะพูดออกมาใช่ไหมอยากจะถามรู้เรื่องเลยแต่ผมจะบอกว่าอย่าพึ่งครับเพราะว่ายิ่งคุณถามยิ่งคุณแบบไปจี้ว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่านี่ฉันเห็นมาฉันรู้มาฉันแคปหน้าจอมาคือตั้งสติแป๊บเดียวแล้วสตาร์ทเลย <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคุณรู้ไหมครับเกือบร้อยทั้งร้อยนะก็ทะเลาะกันก็ต้องห่างออกไปเลยเมื่อคุณจับได้เขาก็ห่างไปเลยเขาอาจจะยังไม่ทันไปมีกิ๊กจริงจังหรือว่านอกใจจริงจังเพียงแต่ว่าอาจจะมีคนมาคุยกับเขาหรือมาจีบเขาโดยที่เขาอาจจะแบบเออค่อยๆเอนแล้วแต่ว่าต้นไม้ที่เอนไปคุณดึงกลับมาได้แต่ถ้าเกิดคุณทะเลาะทันทีแทนที่เขาจะเอนกลับมาหาคุณเขาจะเอนไปหาผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นจะได้ใจอย่างมากๆนะครับเมื่อคุณทะเลาะ ดังนั้นอย่าทะเลาะนะครับแต่ว่าข้อที่สองก็คือคุณอย่าเพิ่งบอกเขาว่าคุณไปล่วงรู้อะไรมาแต่ให้คุณเกริ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะเกริ่นเอ๊ะช่วงนี้แปลกไปทำไมหน้าตาดีขึ้นหล่อขึ้นดู smart มีใครหรือเปล่านะไปคุยกับใครหรือเปล่าแต่ไม่ต้องถึงขนาดแบบเออไปเลยยกให้ไปเลยอะไรไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับยกเว้นคุณไม่ชอบผู้ชายนั้นแล้วและข้อสุดท้ายข้อที่สามครับ ทำตัวเองให้มีความสุขและถอยห่างจากเขามาทีละก้าวเมื่อคุณทำสองข้อแรกแล้วคุณจะดูถ้าจะเลิกก็มีคลาสในการเลิกไม่โวยวายแต่สิ่งที่ผมจะบอกทุกคนไปก็คือผู้ชายส่วนใหญ่ที่เจอลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดคุณเจอเร็วจะดีมากเขาจะเริ่มฉุกคิดเมื่อคุณหยุดและคุณถอยไปทีละก้าวเนี่ยเขาจะเริ่มฉุกคิดว่าเขาต้องการสิ่งใดมากกว่ากัน เขาต้องการความรักจากคุณมากแค่ไหนเขาอาจจะเอนไปทางผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่าด้วยวิธีการเหล่านี้ เขาจะรู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงคนนั้นน่ะเกาะเขากินหรือเปล่าต้องการอะไรบางสิ่งจากเขาหรือเปล่าและเมื่อเขาเริ่มคิดได้นะครับเขาก็จะกลับมาหาคุณ และถ้าเกิดเขากลับมาหาคุณครั้งนี้นะครับเขาจะไม่เอนหาผู้หญิงคนอื่นง่ายมากกว่าเดิมแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือสามเทคนิคที่จะทำให้คุณน่ะ ดึงผู้ชายคนนี้กลับมาหาคุณได้แบบพรีเมียมและข้อที่สามผมเพิ่มนิดนึงนะครับตอนที่คุณถอยห่างให้คุณไปมีความสุขด้วยนะมีความสุขในเรื่องดีๆนะครับเช่นออกกำลังกายมีความสุขไปเล่นกับเพื่อนพาเพื่อนกลุ่มเพื่อนไปสนุกกันไปเที่ยวเฮฮากันที่มีความสุขผู้ชายก็จะรู้สึกถึงเออทำไมผู้หญิงมีความสุขดูสว่างดูดีเอ้ยทำไมลืมฉันหรือเปล่าผู้ชายก็จะตาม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 หาคุณอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเมื่อคุณหยุดผู้ชายก็จะเดินกลับมาหาคุณดังนั้นถ้าผู้ชายกำลังนอกใจคุณใช้สามสิ่งนี้ได้เลยครับ